ห้าไม้อ่ะจัดมา นั่นแหละ อันนี้หมูเอ็นหมูปลาไก่บิลักกี้แล้วก็เนื้อเอ็นเนื้อจะปรับราคาเป็นสิบห้าบาทนะคะเจ็ดไม้ร้อยได้ ถ้าซื้อสิบไม้ร้อยห้าสิบแถมไม้หนึ่งค่ะ ส่วนตั้งแต่ผ่านนี้ไปเป็นราคาเดิม ใช่ค่ะ เป็นเนื้อหมูนะคะคะ
รับคิวเฉพาะเอ็นเนื้อ
ใช่ค่ะ
ขายขายวันละกิโลเนี่ยค่ะ
ขายวันหนึ่งเอ็นเนื้อใช่ไหมคะ ประมาณสี่สิบห้าสิบโลอะค่ะ
ค่ะ สี่สิบห้าสิบโลนะคะ มีแค่นี้นะคะ มาให้ทันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้คุณป้าขาเลาะอยู่ที่ตลาดจตุจักรชลบุรีนะคะ มาชมการขายลูกชิ้นของลูกชิ้นป้าปูนะคะ หรือว่าลูกค้าเรียกว่าลูกชิ้นร้อยคิวนะคะ นี่ยังเพิ่งจะห้าโมงนิดๆนะคะ คนก็เข้าคิวแล้วค่ะ ต้องมารับบัตรคิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรับหรือยังคะลูกค้ารับบัตรคิวหรือยังคะ
ต้องมารับ อ๋อเดี๋ยวรับค่ะ อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะเนี่ย
เอ็นเนื้อค่ะรับคิวเฉพาะเอ็นเนื้อนะคะ
เอ็นเนื้อ รับคิวเฉพาะเอ็นเนื้อ
ใช่ค่ะ
ขายขายวันละกิโลเนี่ยค่ะ
ขายวันหนึ่งเอ็นเนื้อใช่ไหมคะ ประมาณสี่สิบห้าสิบโลอะค่ะ
ค่ะ สี่สิบห้าสิบโลนะคะ มีแค่นี้นะคะ มาให้ทันนะคะ ดูสถานการณ์แล้วจะขายดีนะคะขนาด
ขายดีมากค่ะ ช่วงก่อนโควิดก็คือเสาร์อาทิตย์วันละสองร้อยคิวค่ะ
ค่ะ โหเสาร์อาทิตย์วันละสองร้อยคิวเนี่ยคุณ
เจ็ดสิบห้าบาท
พิกัดอยู่ที่ตลาดจตุจักรชลบุรีนะคะ
เจ็ดสิบห้าบาท อันนี้คือที่สามสิบเอ็ดนั่นไม่ใช่เหรอคะ
เอ็นเนื้อขายกันวันละสี่สิบโล
สามสิบเอ็ด ราดเลยเนาะ
ย่างหอมๆเขารับคิวเฉพาะเอ็นเนื้อนะคะ
มีสองชุดเลยเหรอคะ ราดเลยทั้งสองชุดเนาะดึงไม้ไหมจ๊ะ
ดู
ไม่ดึงครับ
เขาบอกอีกสักพักหนึ่งคนก็จะมาเข้าคิวกัน
ไก่โครงกับเนื้อนั่นนี่จ้า ถึงไม้หนึ่งร้อยบาทพี่แถมให้ไหมเนาะ โอเค
สองเตาสามเตาเลยคุณผู้ชม
อ่ะหนูแถมของน้องไม้หนึ่งค่ะครบสิบไม้แถมไม้หนึ่งนะคะราคาปกติถ้าเจ็ดไม้ร้อยก็จะไม่ได้ลดนะคะ เอ้ยจะไม่ได้แถมแล้วค่ะ
มาถึงต้องรีบหยิบคิวนะคะ ใครจะกินเอ็นเนื้อ
ไก่ขาว ที่สองหกสิบห้าที่จากเป็นเนื้อเรียบร้อยคือต้องตัดรางวัล ตัดรางวัลไหม
มีเตาเล็กด้วย เห็นไหมเขาขนเตาเล็กมาอีก เขาขายได้หลายมุมเลย ถ้าใครมาชลบุรีนะคะ ลองเรียนเชิญมาชิมดู แสดงว่าเขาจะเด็ดมาก ดูคนเข้าคิวเขา
เอาเนื้อมา เนื้อน้องขึ้นเตาให้แล้ว ของน้อง ไอ้แถมอ่ะเออเรียบร้อยครับใส่ถุงไหนเอาใส่เอาเองเลยครับ ขอบคุณครับ เออมาขอบคุณครับ ไก่สามไม้ไปยังแป๊บนึงค่ะขออีกเจ้าหนึ่ง
ขายทุกอย่างแหละ แต่ว่า เอ็นเนื้อต้องเข้าคิว
อันนี้ของหนูหกสิบห้าแล้วหกสิบหกรอแล้วเหมือนกันนะ อย่างละสามใช่ป่ะ
หน้าร้าน
สี่สิบลูก
หน้าร้านเขาจะมีลูกชิ้นหมูไส้กรอกบีลักกี้เอ็นหมู
สี่สิบขอบคุณค่ะ
ลูกชิ้นปลาเยาวราชลูกชิ้นไก่ไส้กรอกเกรดเอ
เอ็นเนื้อเจ็ดไม้นะคะ
ไส้กรอกรสนมนะคะ เต้าหู้หมู
มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เกรดเอ
อันนี้คือ
เบคอนซอสเซจ
โหน้อยจะให้อ้วนขายทุกอย่าง อ๋อน้องเอาไหนคะอันนี้ใช่ไหม ราดหรือแยกคะลูก
ของป้า
ไม้เลยเนาะ
ของป้าซื้อไปสี่ไม้ฝากคุณลุง
สี่
แล้วเดี๋ยวไปเดินแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมา
ห้า
ลูกค้านี่มาเรื่อยๆแล้วเขาต้องอร่อย นะ ไม่งั้นนี่ลูกค้าไม่มาแต่วันแล้วก็มาลุมขายดี
บอกว่าหนึ่งยังว่าพี่
นี่ขนาดเพิ่งมาตั้งร้านยังไม่ทันเสร็จนะคะ
นี่อันนี้เล่นก่อนเดี๋ยวต้องเราหนีไปไหนนะ ของปลาราดเลยป่ะคะ อันเนื้อราดเลยก็ได้ค่ะแยกเนาะแต่ใส่ตรงนี้ก็ได้นะไม่เป็นไร สองสี่ห้าและอันนี้สองไม้เจ็ดไม้ร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
แต่ของน้องเนี่ยค่ะเสื้อสีดำหน้าบ้าน ราดเลยค่ะนี่นะนี่นะ จ้าทิ้งไม้ราดเลยค่ะยังค่ะ น้องน้องก็ไม่มีเอ็นเนื้อค่ะอันนี้ คิวคิวของน้องคนนี้ไม่มีเอ็นเนื้อ ที่ใส่อันนี้จะมีของเปล่า
เอาลงเสร็จจาก
เรือขึ้นไหนบ้างวะน่ะ ไฟไฟสองอันสามอัน
เนื้อสามไม้
ไก่แยกเนื้อได้ยังคะเจ็ดไม้อะค่ะ
เอ็นเนื้อเจ็ดไม้หนูรอ
ขนมา
ของหนูรอเนื้อด้วยไหมลูก
เนื้อเนื้อกับเอ็นเนื้อเจ็ดไม้แยกน้ำจิ้มคิวที่หก
ใช่ พี่รอเนื้อ
ในเข่งนั่นอีกในตู้แช่อีกนะคุณผู้ชมในนี้อีก
สิบหก หกสิบหกเนื้อกับเนื้อกับเอ็นเนื้อผสมกัน
มีเตาน้อยๆไหมเตาแดงๆ <laughs> พอเตาใหญ่ก็สามเตา คนตักน้ำจิ้มโดยเฉพาะมีคนย่างโดยเฉพาะ
ไฟมันอ่อนปะวะ
อันนี้ของใครจ๊ะ
ฮะ
ไม่มีเนื้อเนาะ
เหมือนเหมือนไฟมันอ่อนปะ
เตาโน้นออก
มันไม่ออกอ่ะมัน
ไม่ไม่น้องเงินเอาเตาไหลขึ้นอ่ะถ้าเตาต้องเขาอันผักนู่นไปเดี๋ยวว่ารู้แล้วเออน่าถูกแล้ว
คนบางๆหน่อยแล้วเดินมาทางนี้
ไม่เอาแล้วเนาะ คิวที่เจ็ดสิบสองสลัดสิทธิ์นะคะค่ะ จ้าอันนี้เราหุ่นแป๊บนึงเนาะ สองสี่ห้าค่ะของน้องเจ็ดไม้ร้อยได้นะ
เอ็นเนื้อไม้เท่าไหร่อ่ะน้อง
ไม้ละสิบห้าบาทค่ะพี่เจ็ดไม้ร้อยได้ค่ะรวมกันได้
สิบห้าบาท เจ็ดไม้ร้อย ไม้ละสิบห้าบาทเจ็ดไม้ร้อยรวมกันได้
จ้า ค่ะ
ร้อยอะค่ะ
จ้ะ
อันนี้หกหกไม้มันก็
เดี๋ยวหลีกทางให้ลูกค้าเขาซื้อของก่อน
นี่ลูกค้าคนนี้รอเนื้ออยู่อ่า
เอาเอาอะไรนะคะ บัตรเนาะ
บัตรคิวเนื้อนะคะลูกหนูมีอย่างอื่นด้วยไหมคะโอเค หนูรับบัตรคิวแล้วเดินเล่นหรือนั่งรอก่อนได้นะคะ
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้หกสิบหกเนาะ หกสิบหกหกสิบเจ็ดลูก ให้หนูสั่งไว้เลยไหม อ่าไม่เป็นไรค่ะสั่งไว้ป้าก็จะไม่ได้เดี๋ยวหนูค่อยมารับร้อนๆค่ะ
ของใครคะ มีเนื้อไหมคะ
ของหนูแยกน้ำจิ้มใช่ไหมลูก
ค่ะคุยดีนะ
ของหนูเนื้อได้แล้วอ่ะมา เอาเนื้อสี่เอ็นเนื้อสามดีไหม โอเคจัดไปเรียบร้อยค่ะลูกสองสี่หกเจ็ด เจ็ดไม้หนึ่งร้อยบาทค่ะผม
เจ็ดไม้ร้อยไม้ละสิบห้าบาทนะเอ็นเนื้อ
ที่พอไหมลูก ค่ะขอบคุณนะคะ จ้า ลูกค้าคิวที่
แยกน้ำจิ้มไปนะคะ
เออน้องที่รอไก่สามไม้ไปยัง
หาเขารอทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อยอ่ะ อันนี้คือเอ็นเนื้อที่ราดไว้ให้น้องไก่สามไม้อ่ะ ราดไปใหม่แล้วเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ แยกน้ำจิ้มไหม
เอ็นเนื้อร้อนๆยั่วๆ
เออ ตอนนี้มีเอ็นเนื้อที่ที่ราดแล้วมีใครทานราดแล้วบ้างไหมคะคุณนี่กี่ไม้จ๊ะห้าไม้จ้ะ จ้าราดเลยเนาะอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะห้าไม้จ้ะ ห้าไม้เจ็ดสิบห้าบาทจ้า เจ็ดสิบห้า เรียบร้อยค่ะเจ็ดสิบห้าบาทค่ะขอบพระคุณค่ะ จ้ะ อะไรนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะเจ็ดสิบห้าคนสิบห้าบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ็นเนื้อคิวที่หกสิบแปดอยู่ไหมคะ เอ็นเนื้อคิวที่หกสิบแปดค่ะหกสิบเก้าค่ะ เอ็นเนื้อคิวที่หกสิบเก้าเจ็ดสิบจ้า ตัวเองยังเอาอยู่เปล่าจะถึงคิวตัวเองแล้ว
พี่
เอาไหม
พี่เอาซื้อหนึ่งร้อย อ่าอันนี้
จ้า
อันนี้ของ นะบัตรขนาดอันนี้ของใครคะ
ยอมรับเลยค่ะขายดีมากๆนะคะ
เหรอ
ก็เนี่ยดูเขาขายเพลินมากเลยนะคะ ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม ใครมองหาอาชีพอยู่ก็ลองดูนะคะ
เอาสองไม้ค่ะของหนูอันนี้ใช่ไหม
หาดูตลาดแถวบ้านนะคะขายลูกชิ้นปิ้งนะคะ
รวมถึงเลยเนาะค่ะ ของหนูก็เป็นเจ็ดไม้ร้อยราดเลยไหมคะ
อาจจะขายดีแบบนี้ก็ได้คุณป้าเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนนะคะขอบพระคุณที่รับชม
แยกนะคะโอเค อันนี้เจ็ดไม้หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวแยกน้ำจิ้มนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ทอนตังค์แล้วนะเมื่อกี้